สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ตัวเลขชาวราศีสิงห์นะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะในการพยากรณ์จะมุ่งเน้นดูกลุ่มดาวใหญ่และดาวจรที่โยกประจำเดือนเป็นหลักนะคะเป็นการดูแบบเกณฑ์ทั่วไปไม่เจาะจงมุ่งหมายดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะสิ่งสำคัญเลยค่ะจิตเรานะคะเป็นหมอดูประจำตนของทุกท่านเลยนะคะนำพาชีวิตเป็นแบบใดก็ได้ค่ะให้พัฒนาที่จิตวิญญาณเรา มาดูค่ะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะชาวราศีสิงห์มีดาวที่สำคัญนะคะส่งผลต่อเกณฑ์ดวงชะตานะคะคือดาวใหญ่ก่อนเลยค่ะดาวพฤหัสดาวราหูค่ะอยู่ในภพการงานนะฉะนั้นการงานค่อนข้างโดดเด่นมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะและก็นะคะสติปัญญานะนำพาให้นะคะเรื่องของการงานบรรลุตามเป้าหมายด้วยนะคะอิทธิพลของดาวพฤหัสซึ่งหมายถึงสติปัญญาหมายถึงความรู้ความสามารถและยังหมายถึงด้านจิตวิญญาณด้วยค่ะดาวมฤตยูค่ะก็อยู่ในภพการงานเช่นเดียวกันซึ่งหมายถึงอะไรมฤตยูจะหมายถึงเทคโนโลยีสิ่งใหม่โอกาสใหม่ช่องทางใหม่ๆค่ะนะคะนี่คือด้านดีๆของ มฤตยูค่ะนะคะด้านที่ต้องระมัดระวังของมฤตยูคือการเบื่อหน่ายอิสระสิทธิสันโดษนะบางทีอยากจะเป็นเจ้านายตัวเองนะคะเบื่องานประจำแบบนี้ค่ะนะคะหรือบางครั้งทิ้งงานเลยตรงนี้จุดไม่ดีของมฤตยูค่ะนะคะด้านดีของมฤตยูทำงานเกี่ยวกับกระแสใหม่ๆนะคะงานที่เป็นนายตัวเองแบบนี้จะดีนะคะมาดูต่อมาค่ะดาวใหญ่ต่อมาดาวราหูดาวราหูนะคะยังคงอยู่ในภพรามรณะนะคะซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์นะคะอยู่ในภพมรณะนะคะด้านดีมีด้านระมัดระวังก็มีค่ะด้านระมัดระวังคืออะไรนะคะก็อย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายทำอะไรนะคะอย่าเร่งรีบอย่าเชื่อคน อื่นนะคะใครมาชวนทำธุรกิจการค้าการขายใดๆตรวจทานก่อนค่ะอย่าเพิ่งเชื่อ 100% หาข้อมูลหาความรู้ก่อนนะเพราะราหูจะหมายถึงด้านมืดการหลอกลวงนะคะสิ่งปิด นะปิดนะคะสิ่งซ่อนเร้นสิ่งไม่เปิดเผยนะคะฉะนั้นเวลาใครเข้ามาชวนเราทำธุรกิจนู่นนี่บางทีเขาอาจจะไม่ได้บอกเราทั้งหมดเราก็หาข้อมูลหาความรู้ก่อนค่ะ มาดูจุดดีๆของราหูบ้างจุดดีๆของราหูค่ะราหูนะคะถ้าโฟกัสติดสิ่งใดๆทำสิ่งนั้นค่ะนะคะสัมมาอาชีพค่ะจะประสบความสำเร็จค่ะนะคะเพราะราหูหมายถึงคุณโฟกัสติดสิ่งใดสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นนี่คือจุดดีจะมี sixth sense มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ ดีๆทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จค่ะนะคะและกลุ่มงานเหล่านี้ค่ะจะค่อนข้างโดดเด่นใครทำงานกลุ่มเหล่านี้จะดีค่ะเพราะราหูยังเกี่ยวโยงกับปัตตานีคู่ครองหุ้นส่วนด้วยนะคะนั่นหมายความว่ากลุ่มงานที่เกี่ยวกับออนไลน์โซเชียลมีเดียนักคอนเทนต์นะคนมีแสงมีสีเหล่านี้ค่ะนะมีเกณฑ์มีแฟนคลับมีคนรักมากขึ้นค่ะนะคะนักการเมืองค่ะนักการเมืองนะคะและก็นะคะงานต่างประเทศทางไกลต่างถิ่นพวกนี้จะประสบความสำเร็จค่ะเรื่องของการงานนะคะฉะนั้นใครทำงานกลุ่มเหล่านี้ค่ะมันเล็งนะคะภพเรือนราหูเล็งไปที่การเงินนะคะก็มีโอกาสประสบความสำเร็จหรือได้เงินจากทางไกลต่างประเทศค่ะนะคะภพเรือนการเงินมีดาวประจำคือดาวพระพุธและมีดาวที่โยกเข้าคือดาวจรนะคะคือดาวพระเกตุหมายเลข9โยกเข้าภพเรือนนะคะการเงินฉะนั้นการเงินมีเกณฑ์มาจากต่างประเทศจากคนต่างชาตินะคะหรือธุรกิจทางไกลต่างถิ่นค่ะ นี่ก็คือในเรื่องของการเงินเล็งไปที่ราหูและมีดาวจรนะคะคือดาวพระศุกร์จรเข้าภพเรือนมรณะด้วยนะคะและก็เป็นดาวที่อยู่ในภพเรือนการงานด้วยค่ะนั่นหมายความว่าช่วงนี้ค่ะโอ้โฮทำงานอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเงินหลั่งไหลเข้ามาค่ะนะงานต่างประเทศงานทางไกลธุรกิจก็มีเกณฑ์ขยายนักลงทุนก็มีเกณฑ์ทำกำไรได้ค่ะแต่ข้อเสียคืออะไรเนื่องจากมันอยู่ในภพมรณะนะคะต้องรัดเข็มขัดดีๆต้องมีวินัยในการใช้ในการจ่ายค่ะเพราะหามามันอาจจะไหลออกได้นะคะฉะนั้นนะความหมายของภพเรือนมรณะค่ะเงินไหลหลั่งไหลเข้ามางานดีเด้งนะก็ต้องระวังบริหารจัดการดีๆอย่าใจร้อนผงผางนะคะและก็อย่าเชื่อใครง่ายตรวจทานดีๆแค่นั้นเองนะคะเงินจะไม่รั่วไหลนะคะจะไม่เกิดปัญหาตามมานั่นเองนะคะนี่ก็คือในเรื่องของราหูบวกกับดาวจรดาวย่อยนะคะคือดาวพระศุกร์ค่ะมาดูดาวใหญ่ต่อมาคือดาวพระเสาร์ค่ะมีดาวจร ดาวย่อยโยกเข้า นะภพเรือนเดียวกันนะคะคือภพเรือนตอนนี้คู่ครองหุ้นส่วนมีเกณฑ์จะมีคู่ครองนะใครโสดอยู่มีเกณฑ์จะได้นะจะได้เจอคนที่ถูกใจจากผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำจากถิ่นกำเนิดจากต่างประเทศค่ะนะคะและนะคะมีเกณฑ์จะมีคู่ครองนะคะโดยนะคะ พ่อแม่นะคะหรือญาติผู้ใหญ่นะคะให้ด้วยนะคะนี่ก็คือในเรื่องของดาวนะคะดาวจันทร์ซึ่งดาวนะคะที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะและโยกเข้าภพเรือนอันนี้คู่ครองหุ้นส่วนนะคะฉะนั้นเรื่องของคู่ครองมีเกณฑ์จะมีคู่ครองนะคะในเดือนนี้นะคะใครโสดอยู่มีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจจากคำแนะนำของผู้ใหญ่ รวมถึงจากต่างประเทศนะคะ บ้านกำเนิดหรือถิ่นกำเนิดเดิมด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับใครเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายมีเกณฑ์จะได้หุ้นส่วนใหม่พันธมิตรใหม่ๆในการมาร่วมทำธุรกิจหรือมีโอกาสใหม่ๆค่ะเข้ามามีนาลีอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ด้วยค่ะในเรื่องของนะคะธุรกิจหรือการงานค่ะมาดูต่อมาค่ะในส่วนของดาวต่อมาดาวย่อยเล็กค่ะคือดาว ดาวอาทิตย์ดาวพระพุธค่ะนะคะดาวอาทิตย์ดาวพระพุธนะคะจะอยู่ในภพอริในช่วงของต้นนะคะในช่วงของต้นเดือนค่ะนะคะต้นเดือนจนถึงกลางเดือนและหลังจากนั้นจะโยกเข้าภพปัตตนิทั้งสองดาวนี้นะคะ ทั้งสองดาวนี้สองดาวนี้สิ่งดีมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็มีนะคะเนื่องจากมันอยู่ในภพอรินั่นหมายความว่านะคะ ต้องระวังการคิดมากการวิตกกังวลการเครียดนะหรือทำงานที่ นะคะ เครียดจนเกินไปบีบรัดจนเกินไปนะคะก็อาจจะทำให้ถ้าคุณทำงานร่วมกับคนอื่นคนอื่นอาจจะไม่พอใจ นะหรือสร้างศัตรูได้นั่นเองนะคะ รวมถึงอีโก้หรือมั่นใจในตัวเองที่สูงเกินไปค่ะอิทธิพลข้อเสียของดาวอาทิตย์คืออะไรบางทีอีโก้นะมั่นใจในตัวเองสูงเกินไปก็อาจจะทำให้คนไม่ชอบสร้างศัตรูได้หรือพูดไม่ระมัดระวังพูดด้วยใจร้อนพูดด้วยอารมณ์แบบนี้ต้องระมัดระวังนะคะเพราะดาวอาทิตย์ข้อเสียคือเรื่องของอารมณ์การพูดใจร้อนพูดโผงผางนะคะพูดแบบนะคะพูดด้วยนะคะไม่กลัวใครเลยเขาเรียกว่าพูดแบบไม่กลัวใครอะไรแบบนี้นะคะบางครั้งก็อาจจะทำให้มีศัตรูหรือคนไม่ชอบค่ะฉะนั้นต้องรู้จักพูดนะคะรู้จักพูดฉลาดทางอารมณ์ค่ะก็จะทำให้ศัตรูนะคะไม่มีมากจนเกินไปหรือไม่มีเลยนะคะฉะนั้นก็นะควรที่จะพูดในสิ่งที่ควรพูดอะไรไม่ควรพูดเราก็ไม่ควรพูดค่ะนะคะฉะนั้นต้องฉลาดทางอารมณ์รู้จักพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจต่อตัวเราและผู้คนค่ะอยู่ที่ตัวคุณค่ะทำงานเกี่ยวข้องกับใครนะคะและนะอยู่ในช่วงของการเจรจาไหมอะไรไหมเราก็ต้องรู้จักวาง นะคะวางตนวางคำพูดเราให้ถูกจังหวะนั่นเอง กาลเวลา ค่ะนี่คือดาวใหญ่และดาวจรค่ะที่เกี่ยวข้องนะด้านที่เป็นด้าน จุดดีจุดแข็งค่ะและก็จุดต้องระมัดระวังดาวอาทิตย์และดาวพระพุธจุดดีคืออะไรโอกาสชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจค่ะนี่คือจุดดีๆฉะนั้นก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนก็จะเห็นโอกาสช่องทางใหม่ๆเข้ามาค่ะนะบางทีผู้ใหญ่สนับสนุนคุณนะอย่างดีเลยก็อาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งอาจจะอิจฉานั่นเองนะคะเนื่องจากมันอยู่ในภพอริ นะคะมาดูต่อมาค่ะนะคะมาสรุปภาพรวมค่ะในเดือนนี้นะคะของชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะมีดาวประจำนะคะคือดาวอาทิตย์นะและดาวอาทิตย์ก็โยกเข้าอริด้วยนั่นหมายความว่าในเดือนนี้ต้องระมัดระวังนะมากที่สุดเลยคือความขัดแย้งการแข่งขันนะและอรินั่นเองการแข่งขันอริคนไม่ชอบแบบนี้นะคะสิ่งสำคัญเราก็ต้องวางตัวเราให้นิ่งๆไว้อย่าใจร้อนอย่าโผงผางนะคะลดอีโก้ลงบ้างถ้าเกิดเราเป็นคนตรงไปตรงมามากจนเกินไปนะคะเราก็ต้องฉลาดทางอารมณ์ค่ะนะเพราะข้อเสียของดาวอาทิตย์ค่ะมักจะใจร้อนมุทะลุดุดันนะตรงไปตรงมานั่นเองแล้วก็ นะคะบางทีนะคะจะไม่นะคะจะไม่ไว้นะเขาเรียกว่าพูดง่ายๆคือบางครั้งค่ะเราอยากจะทำอะไรเราก็ทำเลยแบบนี้ก็อาจจะทำให้คนส่วนหนึ่งไม่ชอบได้นี่คือจุดไม่ดีแต่จุดดีคือผู้หลักผู้ใหญ่รักสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดมีสภาวะความเป็นผู้นำจิตใจดีอ่อนหวานรักคนจริงใจกับคนนะแต่มักจะทำบุญกับคนไม่ขึ้นนี่คือความหมายของดาวอาทิตย์นะคะเรื่องของอุปนิสัยดาวอาทิตย์นั่นเองที่อยู่ในลัคนาของชาวราศีสิงห์ค่ะ เนื่องจากนะคะลัคนาชาวราศีสิงห์นะคะมีดาวพระศุกร์ดาวราหูเล็งมาที่ลัคนาและก็ดาวจันทร์ดาวพระเสาร์เล็งมาด้วยนะคะฉะนั้นมักจะมีคู่ นะคะที่นะมีเสน่ห์นะคะสวยนะคะหน้าตาดีฐานะดีนะคะประมาณนี้เนาะเรื่องของคู่จากทางไกลต่างประเทศมาสรุปภาพรวมกันนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เดือนกุมภาพันธ์เรื่องของการงานนะคะ โดดเด่นมากนะคะงานจะผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชอบชื่นชมมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานเนี่ยเป็นขวัญใจผู้หลักผู้ใหญ่นะแต่ระมัดระวังเพราะอะไรจะมีคนอิจฉามีคู่แข่งมีนะมีคู่แข่งมีความขัดแย้งนะคะเขาเรียกว่ามีอริอยู่นั่นเองอริคือคนแอบอิจฉาคนแข่งขันค่ะนะคะนี่คือมีจุดดีมีจุดนะไม่ดีมีนะคะแต่ไม่ต้องสนใจค่ะเราทำงานสัมมาอาชีพตั้งใจทำงานของคุณไปค่ะเราห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้ค่ะเราก็ทำสิ่งที่ดีที่สุดฉลาดทางอารมณ์ไว้มีสติไว้ค่ะแค่นั้นเอง อ่ะต่อมาค่ะนะคะในเรื่องของงานถ้าเป็นลูกจ้างนะข้าราชการค่ะก็มีข่าวดีนะคะ งานจะได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะความไว้วางใจของผู้หลักผู้ใหญ่นะงานส่วนตัวธุรกิจก็จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะและก็มีโอกาสที่จะขยายงาน ไปได้ไกลถึงต่างประเทศนะคะความคิดสร้างสรรค์จะออกมาดีช่วงนี้ค่ะนะสิ่งแปลกใหม่แนวใหม่ๆลองทำเลยค่ะลุยเลยนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการงานใครเป็นนักลงทุนช่วงนี้ใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะรอจังหวะอย่าใจร้อนผงผางเรื่องของการเงินนะคะรอจังหวะไปก่อนนะคะการเงินการใช้จ่ายนะคะช่วงเดือนนี้ต้องรัดเข็มขัดหน่อยมีวินัยในการใช้จ่ายเนาะเพราะมีรอยรั่วเยอะนะคะมีเกณฑ์จะใช้จ่าย ออกด้วยนะคะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะไม่ใช้จ่ายตามอารมณ์ค่ะเพราะเดี๋ยวจะใช้จ่ายแบบตามอารมณ์ไม่ตรงปกไม่ได้ตั้งใจนะคะก็จะมีปัญหาตามมาฉะนั้นต้องนะคะ มีวินัยในการใช้จ่ายค่ะวางแผนเรื่องการเงินให้ดีค่ะนะคะเรื่องของการเงินนะคะการเงินมีรายได้เข้ามานะคะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ผลรายได้ตกหล่นต่างๆด้วยนะคะใครที่รอผล รายได้ผลนะคะผลตกหล่นเดือนนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีได้รับเงินที่รอคอยค่ะผลประโยชน์ต่างๆที่รอคอยจะได้รับโอกาสได้รับผลตอบแทนค่ะสิ่งที่รอคอยโชคลาภนะคะมีเข้ามาไหมมีเข้ามานะแต่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะฉะนั้นใครเป็นคอหวยคอเสี่ยงโชคเล่นอย่าให้หนักจนเกินไปค่ะนะหมั่นทำบุญทำทานนี่คือเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะดวงการเงินที่ชัดเจนเลยมาจากคำพูด จากการสื่อสารค่ะนะคะมาจากตัวคุณเองเป็นหลักเลยนะคะเรื่องของโชคลาภค่ะ เพราะนะคะดาวภพเรือนการเงินค่ะมีดาวประจำคือดาวพระพุธและมีดาวโยกเข้ามาคือดาวพระเกตุนะคะโชคลาภการเงินมาจากต่างประเทศมาจากทางไกลและก็บุญกุศลนะเพราะดาวพระเกตุจะหมายถึง บุญกุศลด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือสิ่งที่นะคะคุณเคารพนับถือนะคะจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นก็ได้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีเราเนี่ยไปเกื้อหนุนกับคนอื่นเขาก็ให้เงินให้โชคให้ลาภเราค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งเราเคารพนับถือค่ะรวมถึงนะคะโชคลาภที่มาจากนะคะการเดินทางด้วยค่ะดาวอังคารนะคะโยกเข้าภพเรือนลาภะโชคลาภค่ะนั่นหมายความว่าโชคลาภคุณจะมาจากการพูดการสื่อสารการเดินทางด้วยค่ะ มาดูในเรื่องของดวงความรักกันบ้างค่ะดาวภพเรือนความรักนะคะก็คือ นะคะปัตตนิค่ะมีดาวจันทร์มีดาวพระเสาร์ราหูค่ะคนโสดจะมีคนเข้ามาขอเป็นเพื่อนค่อยๆเรียนรู้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปค่ะอย่าใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนมาจากเพื่อนก็ได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้มาจากต่างประเทศต่างถิ่นก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วจะได้โชคจากนะคนรักคู่ครองด้วยค่ะช่วงนี้ความรักดีมากเลยนะคะมีเกณฑ์ได้รับเงินได้รับการอุปถัมภ์นะจากคู่ของคุณด้วยนะคะสำหรับคนที่มีคู่ค่ะนะใครรอแต่งงานก็มีเกณฑ์แต่งงานด้วยนะคะอะยังไงก็ให้ปากหวานไว้ค่ะนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะมาดูด้านสุขภาพบ้างนะคะช่วงนี้ดูแลสุขภาพหน่อยอย่า หักโหมงานจนเกินไปนะคะจนถึงขั้นมีภูมิแพ้นะคะระวังเรื่องฝุ่นละอองนะจากสัตว์ก็ดีจากธรรมชาติก็ดีพักผ่อนบ้างก็ดีนะคะมาปิดท้ายเรื่องการเสริมดวงชะตาการแก้นะคะดวงชะตาถ้าวันนี้คุณเจอแต่ปัญหาการเงินปัญหาชีวิตอะไรก็แล้วแต่ให้สตินะมาช่วยแก้ค่ะสติจะช่วยแก้ได้นะคะให้อยู่กับปัจจุบันก่อน นะเวลาเราเครียดเนี่ยส่วนใหญ่จิตเรามันออกไปข้างนอกค่ะไปปรุงแต่งไปยึดมั่นถือมั่นในเรื่องราวที่เป็นปัญหาค่ะมันก็เลยทำให้เราเครียดแก้ปัญหาไม่ได้ฉะนั้นทำให้จิตเราผ่อนคลายอยู่กับปัจจุบันก่อนเวลาจิตเรามันผ่อนคลายแล้วค่ะเราก็จะเห็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์จะแก้ปัญหาได้ค่ะ ฉะนั้นวิธีการเสริมดวงชะตาเวลาเจอทุกข์ก็คือทำให้จิตมันผ่อนคลายอยู่กับปัจจุบันนะคะ สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิค่ะพวกนี้ช่วยยกเรื่องดวงชะตาได้ดีหากเรายิ่งฝึก นะฝึกจิตวิญญาณเราพัฒนาจิตวิญญาณเราค่ะยกจิตยกใจให้สูงขึ้นดวงชะตาเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะก็คือฝึกให้จิตเราสงบไม่ยึดมั่นถือมั่นค่ะอิสระจากการยึดสิ่งต่างๆค่ะนะคะรู้จักปล่อยวางเขาเรียกว่าการนะคะคือจิตมันอิสระนะคะชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะจิตค่ะการพยากรณ์ของอาจารย์ก็ขอพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีแต่เรื่องราวดีๆในชีวิตมีความสำเร็จในทางโลกและในทางด้านจิตวิญญาณค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ